รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตี 5ถึงตี 5:30ในรายการคิดดีแลนด์ทางททบ 5 เช้าวันนี้เราก็มีข่าวสารมีกิจกรรมทางพุทธศาสนาที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะส่วนจะมีเรื่องราวอะไรไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันแรกที่เรามาเกิดในท้องแม่ ความตายก็จะมาเอาชีวิตของเราแล้วในวันนั้น แต่เพราะเรามีบุญตามมาปกป้องคุ้มครองอยู่ ความตายก็ไม่สามารถจะมาฆ่าชีวิตเราไปได้ และอยู่มาถึงวันนี้ ก็ต้องมองให้เห็นว่าที่เรามาอยู่ได้เนี่ย ก็เพราะเรามีบุญตามปกป้องคุ้มครองเราอยู่ เราจะมองเห็นเราจะเข้าใจได้ว่า <coughs> พวกเราทุกคนมีบุญตามปกป้องคุ้มครอง ก็ต้องนึกถึง หลักความจริง หลักความจริงของชีวิตเรา แต่ละคนแต่ละคน ที่เราเกิดมา มันมีความตายติดชีวิตเรามาด้วยตั้งแต่วันแรกที่เรามาเกิด ความตายก็จะมาเอาชีวิตเราไป ทุกวัน แต่เพราะเรามีบุญตามปกป้องคุ้มครองเรา ความตายก็ไม่สามารถจะมา ฆ่าชีวิตเรา ไปได้ เราจะเข้าใจเราจะเห็นชัด ว่าพวกเราทุกคนมีบุญตามมาปกป้องคุ้มครอง ก็ต้องเข้าใจเรื่องความตายก่อน เข้าใจเงื่อนไขของความตาย คนเราทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ มันมีเรื่องที่ทำให้ต้องตาย สี่เรื่องด้วยกัน ทุกคนละไม่ว่าจะเป็นชาติไหนภาษาไหนนับถือศาสนาอะไรก็ตาม มีเรื่องที่ทำให้ต้องตาย สี่เรื่อง เรื่องที่หนึ่งคืออดตาย เรื่องที่สองเจ็บตาย เรื่องที่สามอุบัติเหตุตาย เรื่องที่สี่แก่ตาย ที่คนตายกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็ตายอยู่ในสี่เรื่องนี้แหละ อดตายเจ็บตาย อุบัติเหตุตายแก่ตาย เมื่อเราเข้าใจเรื่องตายอย่างนี้แล้ว เราก็จะไปเข้าใจ เรื่องบุญกุศลได้ชัดขึ้น ว่าที่เราเกิดมาและมีชีวิตอยู่ได้ถึงวันนี้ ถ้าเราไม่มีบุญตามปกป้องคุ้มครองเรา เราอยู่ไม่ได้หรอก บุญอะไรที่ตามปกป้องคุ้มครองเรา บุญให้ทาน ตามมาปกป้องคุ้มครองเราไม่อดอยาก ตามมาสนับสนุนเราให้ประกอบอาชีพทำมาค้าขึ้น บุญรักษาศีลตามมาปกป้องคุ้มครองเรา ให้มีสุขภาพดี มีพลานามัย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เบียดเบียน มีก็รักษาหาย นี่บุญรักษาศีลตามมาปกป้องคุ้มครองเรา
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ